สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พบกันวันนี้ สอง มกราคม สองห้าหกเก้า นำข่าวมาบอกพี่น้องอสมทั่วประเทศนะครับ ก็อาจจะบอกช้าไปหน่อยนะครับ ความจริงข่าวนี้กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเขาขึ้นข่าวตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด แต่ยังเห็นว่ามีประโยชน์ต่อพี่น้องอสมอยู่ จึงนำมาอ่านให้ฟังครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจากเพจ Facebook กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้ขึ้นข่าวนี้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด นำมาอ่านให้พี่น้องอสมฟัง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ และบอกญาติพี่น้องของเราได้ และบอกประชาชนในหมู่บ้านของเราได้ ให้ระมัดระวังครับ กรมอนามัยบอกว่าเตือนช่วงปีใหม่ กินหมูดิบเสี่ยง หูดับพิการเสียชีวิต รายละเอียดครับ จากข้อมูลสถิติ กลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สสจนครราชสีมาพบว่าระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด โคราชหรือว่าจังหวัดนครราชสีมานะครับ ติดอันดับหนึ่ง ยอดผู้ป่วยโรคไข้หูดับสูงถึง เก้าสิบสาม ราย และมีผู้เสียชีวิต สิบสาม ราย อันนี้เผยแพร่โดยข่าวสดนะครับ เว็บไซต์ข่าวสดเผยแพร่ ทีนี้กรมอนามัยจึงขอเชิญชวนประชาชนงดกินดิบ ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะ หมูกระทะนี่สุกๆดิบๆระวังนะครับ อันตราย ก็มีชาบูด้วยปิ้งย่าง ฉลองเข้าดาวปีใหม่อะไรประมาณนี้ครับ ให้ระวังให้แยกตะเกียบ ตะเกียบคีบดิบนะ คีบเนื้อหมูดิบเนี่ยมาย่าง ใช้อีกตะเกียบหนึ่งนะครับ กับตะเกียบคีบสุก คีบสุกก็คือเนื้อหมูที่ย่างสุกแล้ว ก็ใช้อีกตะเกียบหนึ่งคีบมากินเข้าปาก อันนี้จะปลอดภัย อาจจะชัวร์นะครับ เพราะว่าเนื้อหมูสุกๆดิบๆ เพราะว่าเนื้อหมูสุกๆดิบๆ อาจเสี่ยงเจอโรคไข้หูดับ จากเชื้อโรคสเตปโตคอคคัสซูอิสนะครับ สเตปโตคอคคัสซูอิสนี่เป็นเชื้อที่อยู่ในเนื้อหมูนะครับ ที่อันตรายรุนแรงถึงขั้นหูหนวกถาวร ชักหรือเสียการทรงตัว หรือเสียการทรงตัวไปจนถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับ เรามีวิธีสังเกตง่ายๆดังนี้นะครับ ถ้าหากว่ากินเนื้อหมูดิบเข้าไปเช่นลาบหมูดิบ ลาบหมูแล้วใส่เลือดดิบอะไรประมาณนี้นะครับ ส้มหมูดิบ หรือว่าหมูกระทะไม่สุกปรุงไม่สุก สุกสุกดิบๆหลังจากกินไปแล้วหนึ่งวันสองวันสามวันหรืออะไรประมาณนี้แล้วเกิดมีอาการไข้สูงหนาวสั่นอะไรประมาณนี้ เวลาไปหาหมอก็ต้องบอกหมอด้วยว่าเคยกินเนื้อหมูสุกๆดิบๆมานะครับ อาการครับอาการไข้หูดับมีอาการอย่างดังนี้นะครับ หนึ่งไข้สูงครับสองปวดศีรษะสามปวดเมื่อยตามตัวสี่ปวดเมื่อยตามข้อห้ามีจ้ำเลือด ตามตัวตามผิวหนังหกคอแข็งชักเจ็ดเยื่อหุ้มสมองอักเสบแปดม่านตาอักเสบเก้าสูญเสียการทรงตัวสิบการได้ยินสูญเสียการได้ยินถึงขั้นหูดับนะครับหูดับก็คือหูหนวกไปเลยนะครับ ทีนี้แต่เราสามารถป้องกันการเกิดโรคหูดับได้ดังนี้ ป้องกันได้นะครับหนึ่งหลีกเลี่ยงการกินเนื้อหมูดิบ หลีกเลี่ยงการกินเนื้อหมูดิบหรือสุกๆดิบๆควรปรุงให้สุกผ่านความร้อนมากกว่าเจ็ดสิบองศาเซลเซียสนะครับ สอง เลือกอาหารจากร้านที่ได้มาตรฐานไม่มีกลิ่นคาวหรือสีคล้ำ นะครับ เนื้อหมูนะครับ สามมีหากมีบาดแผลต้องปิดบาดแผลไว้นะครับ และห้ามสวมและสวมถุงมือ ใครที่มีบาดแผลทางตรงมือนั่นแหละสวมถุงมือก่อนสัมผัสเนื้อหมูหรือเลือดหมูดิบอะไรประมาณนี้นะครับวิธีป้องกันตัวนะครับสี่ควรใช้อุปกรณ์คีบเนื้อสุก และ เนื้อหมูดิบแยกจากกันหากกินอาหารปิ้งย่างนะครับ ทางที่ดีปรุงสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแยกตะเกียบปิ้งย่างแค่นี้ก็จะฉลองได้อย่างสบายใจฉลองปีใหม่นะครับอันนี้ก็ด้วยความรักและห่วงใยจากกรมอนามัยอยากให้คนไทยรอบรู้เรื่องสุขภาพด้วยหลักสามรู้อยู่รอด เพื่อรู้ถึงสภาวะสุขภาวะที่ดี ของตัวเองได้ทุกวัยในทุกวันจากกรมอนามัยนะครับอันนี้ก็นำมาบอกพี่น้องอสมนะครับเมื่อรับรู้และเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็บอกลูกบอกหลานบอกคนในหมู่บ้านด้วยแล้วมาระวังอย่ากินเนื้อดิบหมูดิบนะครับอย่ากินสุกๆดิบๆถ้ากินหมูกระทะถ้าไม่แน่ใจว่าสุกดิบอะไรต่างๆนี้ก็แยกตะเกียบตะเกียบคีบสุกกับตะเกียบคีบดิบแยกกันนะครับ ก็จะปลอดภัยจากไข้หูดับนะครับ ทั้งหมดก็คือข่าวอสมสองมกราคมสองห้าหกเก้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ